ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่136คนขี้หึงมาแล้วณภาลัยไม่อยู่แต่รมิตาอยู่ที่นั่นเธอทำได้ยังไง ไม่เปิดเผยใบหน้างั้นเหรอ แล้วเสียงล่ะ แม่ฟังเสียงไม่ออกงั้นเหรอ คุณพิมพ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะผ้าไหมถามอย่างสงสัย ไม่เป็นไรฉันเข้าใจแล้ว แต่คำถามเหล่านั้นลอยวนอยู่ในหัวของพิมพลหลายวินาทีประเด็นสำคัญคือกรินกับณภาลัยอยู่ที่รีพานเบด้วยกัน ไม่แปลกเลยที่หาเธอไม่เจอ เมื่อคิดว่ากรินคิดอะไรกับเธอประธานพิมพ์ผู้ยิ่งใหญ่จึงนั่งไม่ติดเขาวางสายและออกไปจากห้องทำงานทันทีโดยไม่ได้ทักทายฤทธิ์ หลังจากลงบันไดไปเขาขึ้นไปนั่งบนรถแลมโบกินี่กันทีไปที่รีเพาเบ รถแล่นออกไปอย่างรวดเร็ว ผ้าไหมพูดถึงข้อตกลงทางโทรศัพท์เมื่อครู่ซึ่งหมายความว่ากรินจะอยู่กับเธอทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นเวลา10งั้นเหรอ พิมพลรู้สึกเหมือนโดนแย่งคนรักไป เขาคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังหึง ไม่นานรถก็มาถึงรีเพาเบและหยุดที่สนามหน้าบ้าน ในเวลานั้นเองเด็กๆรีบวิ่งออกจากห้องนั่งเล่น พ่อ นั้นพ่อรถของพ่อ เด็กๆตื่นเต้นมากและวิ่งไปทีละคนอย่างรวดเร็ว หลังจากลงจากรถพิมพลย่อตัวลงเหยียดแขนที่แข็งแรงออกแล้วกอดเด็กๆไว้ในอ้อมแขนคิดถึงจังเลยอยู่บ้านคุณยายเชื่อฟังหรือเปล่า จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นพร้อมกับลูกสองคนแล้วเดินไปทางห้องนั่งเล่น เชื่อฟังครับคุณยายบอกว่าพวกเราเป็นเด็กดีด้วย วันนี้พ่อไม่ไปทำงานเหรอ วันนี้พ่อไปทำงานแต่เพราะพ่อคิดถึงลูกๆไงพ่อเลยมาหาน้ำเสียงของเขาแผ่วเบา ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องนั่งเล่นคนึงนิดเดินออกมาจากห้องนอนพอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นลูกชายมาตอนกลางวันแสกๆทำไมแกถึงมาที่นี่ แม่ครับพิมพลวางเด็กๆลงและลูบหัวพวกเขาด้วยความรักไปเล่นกันเถอะพ่อขอคุยอะไรกับคุณยายสักหน่อย ครับพ่อ บ๊ายบายค่ะคุณยาย เด็กๆวิ่งออกไปอย่างเชื่อฟัง สวัสดีค่ะคุณพิมพ์คนใช้นำชามาและรู้ว่าเขากินขนมไม่ได้ สองแม่ลูกนั่งลงบนโซฟา มีอะไรที่ทำให้แกทิ้งงานมาหาฉันกลางวันแสกๆแบบนี้คนึงนิดหยิบชาขึ้นมาและเหลือบมองเขาอย่างแผ่วเบา ใบหน้าของพิมพลฉายแววอ่อนโยนผมดีใจมากที่แม่ยอมรับการรักษาอีกครั้งกรินเป็นคนบอกแกเหรอเธอกล่าวอย่างแปลกใจ บอกอะไรครับ แม่ลูกมองหน้ากันดวงตาของคนึงนิดดูจริงจังเขาบอกว่าแกอยากให้ฉันมีสุขภาพดีและมีความสุขไม่ว่าฉันจะแข็งแรงหรือไม่ก็ตามยังไงสมันก็เกินครึ่งชีวิตของฉันแล้วมันง่ายมากที่จะให้ฉันมีความสุข เธอจงใจหยุดอีกครั้งและจิบชาอย่างสบาย ฮ่าฮ่า พิมพลรู้สึกงงเมื่อได้ยินสุขภาพดีอะไรกันมีความสุขกรินพูดอะไรกันแน่ ผ่านไปครู่หนึ่งเธอพูดต่อว่าขอแค่ฉันมีความสุขแกจะทำใช่ไหม พิมพลตอบอย่างซื่อสัตย์และใจเย็นมันขึ้นอยู่ว่าเป็นเรื่องอะไรผมไม่กตัญญูผมไม่สามารถฝืนใจตัวเองได้ถ้ามันทำให้แม่มีความสุขแต่ผมไม่มีความสุขผมคงทำไม่ได้หรอก เมื่อได้ยินเช่นนี้คนึงนิดก็ไม่มีความสุขและรู้สึกตื่นตระหนกในใจ ห้องนั่งเล่นเงียบไปครู่หนึ่งพิมพลยืนขึ้นเสียงของเขายังคงอ่อนโยนผมได้ยินมาว่าหมอกรินกับหมอรมิตาอยู่กับแม่ที่นี่ความคิดการคว้าเรื่องญาติโขยกับเวลาเป็นเรื่องน่าซึ้งใจมากผมขอตัวขึ้นไปขอบคุณพวกเขาก่อนนะครับคนึงนิดลืมตาขึ้นมองเขาขอบคุณที่แกไม่พานพลายมาขวางหูขวางตาฉันวันนี้ ชายหนุ่มยิ้มเขาสงสัยจริงๆว่านภาลัยปลอมตัวมาได้ยังไง เห็นเห็นกันอยู่ว่าเธออยู่ที่นี่จะไม่ขวางหูขวางตาได้ยังไง เด็กสองคนนั้นก็อยู่ที่นี่ด้วยพวกเขาดูไม่ออกเหรอหรือว่าพวกเขาเอาเด็กไปเป็นพวกแล้ว หลังจากขึ้นไปชั้นบนแล้วพิมพลก็หยุดอยู่หน้าประตูที่เปิดอยู่ บทที่137คุณพีมเลิกก่อปัญหาสักที เพียงแวบเดียวก็มองเห็นคนทั้งสองร่วมกันวิจัยยาอย่างรู้ใจกันถึงแม้จะเห็นเพียงด้านหลังแต่ทั้งคู่ยืนใกล้กันและส่งหลอดเลือดให้แก่กันเป็นระยะระยะแม้จะสวมถุงมือปลอดเชื้อแต่ในสายตาของพิมพลถือว่าใกล้ชิดกันมากจนหาที่เปรียบไม่ได้แล้ว อะแฮม เขาจงใจกระแอมเล็กน้อยทำให้ทั้งคู่หันมามองโดยพร้อมเพรียงกัน เมื่อเห็นพิมพลกรินและรมิตาตกตะลึงในทันที เขาก้าวเข้าไปข้างในและเห็นว่ามิตากำลังสวมหน้ากากเธอตัดผมสั้นและมัดเป็นหางมาอย่างเรียบร้อย หยุดนะคุณไม่ได้สวมชุดปลอดเชื้อรมิตายกมือห้ามโดยหวังว่าเขาจะหยุด พิมพลหยุดทันทีเสียงนี้ไม่เหมือนเสียงเธอเลยทำไมเสียงถึงเปลี่ยนไปล่ะ แต่ผู้หญิงที่เขานอนด้วยเขาไม่มีทางจำผิดแน่ๆเขามองเธอด้วยความสนใจอย่างมากรูปร่างของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปเขาสงสัยจริงๆว่าแม่ของเขาตาลายจนจำเธอไม่ได้จริงๆเหรอรมิตาจ้องมองเขาด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อย พิมพลเหลือบมองกลับไปที่ประตูประตูเปิดอยู่คงเรียกว่าพื้นที่ปลอดเชื้อไม่ได้หรอกมั้งอย่าพูดมั่วๆหน้า นี่คุณ เขาจึงเดินเข้าไปอีกครั้งรมิตารู้สึกประหม่าอย่างอธิบายไม่ถูกรู้สึกว่าเขาไม่ได้มาดี เธอกับกรินยืนห่างกันเพียงสองก้าวและนั่นทำให้พิมพลรู้สึกไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆชุดสูทที่ออกแบบเองของพิมพลนั้นสะอาดและเรียบมากจนมองไม่เห็นรอยย่นเนื่องจากความสูงและท่าทางของเขามักทำให้ผู้คนรู้สึกถูกกดขี่อยู่เสมอ พิมพลยืนนิ่งอยู่ข้างหน้ารมิตาก่อนจะยื่นมือออกมาแล้วผลักกรินออกไป อยู่ห่างจากภรรยาของฉันซะ กรินอึ้ง แบบนี้แปลว่าไปสะกิดต่อมคนขี้หึงเข้าแล้วหรือเปล่า ก่อนที่รมิตาจะพูดอะไรพิมพลก็ถามเธอว่าทำไมคุณต้องพักอยู่ที่นี่ด้วย วิจัยยาให้แม่คุณน่าเธอตอบไม่อยากเสียเวลาเดินทาง พิมพลเถียงไม่ออกก่อนจะมองไปที่กรินอีกครั้งแล้วคุณล่ะทำไมคุณถึงพักอยู่ที่นี่ด้วย เหตุผลของผมก็เหมือนกับอาจารย์แหละครับกรินยิ้ม พิมพลถามย้ำอีกครั้งบ้านคุณอยู่ไกลจากที่นี่หรือเปล่า ไม่ไกลครับกรินสัมผัสปลายจมูกอย่างสิ้นหวัง ไม่ไกลก็กลับไปพักที่บ้านสิพิมพลดูเหมือนเด็กที่โกรธจัด แต่กรินกล่าวว่าไม่ได้หรอกครับคุณพีมเรามีข้อตกลงอยู่เราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้10 วันไม่มีทาง พิมพลรมิตาไม่ได้ใช้เสียงเดิมของเธอเธอยังคงสวมหน้ากากและพูดอย่างเคร่งขรึมกว่าแม่ของคุณจะตกลงที่จะรับการรักษาได้คุณอย่าสร้างปัญหาเลยตกลงไหมกรินเป็นเพียงเด็กฝึกงานของฉันคุณจะหึงไปทำไมกัน ผมเปล่าสักหน่อยพิมพลรีบอธิบายใครบอกว่าผมหึงกรินรู้สึกเหนื่อยล้าจึงบอกเขาว่าคุณพีมเมื่อคืนเราไม่ได้พักเลยเราอยู่ที่นี่ทั้งคืนและในที่สุดก็พัฒนายาขวดแรกได้สำเร็จแล้วด้วย และมันถูกนำไปใช้กับแม่ของคุณแล้วเธอกล่าวเสริมมันจะมีผลใน3 วัน ในเวลานั้นพิมพลกำลังมีความคิดอะไรบางอย่าง ผ้าไหมโผล่ขึ้นที่หน้าประตูมีเพียงกรินและรมิตาเท่านั้นที่มองเห็นเพราะพิมพลกำลังยืนหันหลังให้ประตูอยู่ โดยกลัวว่าเขาจะพูดเปิดเผยความลับรมิตาจึงพูดอย่างเคร่งขรึมคุณพีมมีคนมาหาที่หน้าประตูหน้าค่ะ พิมพลเหลือบมองจึงเห็นผ้าไหมยืนอยู่ ดังนั้นเขาจึงพูดกับผ้าไหมต่อหน้าทุกคนผ้าไหมเตรียมห้องให้ฉันคืนนี้ฉันจะค้างที่นี่ ผ้าไหมแทบไม่เชื่อหูของเธอ คุณพีไม่เคยพักค้างคืนที่รีพันเบมาก่อนแม้แต่คุณนายยังรั้งเขาไว้ไม่ได้แต่วันนี้เขากลับอยากจะค้างคืนเธออยากให้ฉันพูดซ้ำอีกไหมพิมพลมองเธอ ไม่จำเป็นค่ะฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยผ้าไหมหันกลับไปอย่างมีความสุขและวิ่งลงบันไดอย่างรวดเร็วเพื่อประกาศข่าวดี บทที่138พ่อคนขี้หึง พิมพลไม่พูดเรื่องไร้สาระอีกต่อไปเขาหันหลังเดินจากไป ในห้องวิจัยยาขนาดใหญ่อาจารย์และเด็กฝึกงานในชุดปลอดเชื้อพูดไม่ออกเขาต้องการทำอะไรกันแน่กรินหันไปมองเธอและพูดด้วยเสียงต่ำเขารักคุณจริงๆรมิตาส่ายหัวฉันไม่เห็นว่าจะเป็นแบบนั้นเลยเธอหันกลับมาและเดินเข้าไปในงานวิจัยก่อนจะกระซิบต่อว่าฉันรู้สึกว่าเขาจะสร้างความวุ่นวายที่นี่มากกว่ามีเหตุผลอะไรที่เขาต้องอยู่ต่อ ไม่จริงหรอกครับเพราะท้ายที่สุดแล้วคุณพีมก็รู้ว่าแม่ของเขาคิดยังไงกับคุณเขาเองก็คงจะอยากให้แม่หายดีเหมือนกันกรินคิดกับตัวเองที่เขาอยู่ต่อคงเพราะจะปกป้องคุณหรือเปล่า หญิงสาวไม่ต้องการที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอเริ่มเล่นหลอดยาในมือของตัวเอง ชั้นล่างคนึงนิดซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาได้ยินคำบอกกล่าวของผ้าไหมจึงลุกขึ้นยืนด้วยความประหลาดใจจริงเหรอเธอแน่ใจหรือว่าได้ยินถูกต้องเขาพูดอย่างนั้นเหรอ จริงที่สุดเลยค่ะผ้าไหมเลิกคิ้วด้วยความยินดีฉันไม่ใช่คนเดียวที่ได้ยินเรื่องนี้แต่หมอรมิตากับหมอกรินก็ได้ยินเหมือนกันค่ะคนึงนิดไม่เข้าใจอยู่นานทำไมจู่ๆลูกชายของเขาถึงยอมอยู่ที่นี่ คุณนายผ้าไหมรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อพยุงแขนของเธอคุณพีมห่วงคุณมากนะคะเขาจ้างหมอ2 คนมารักษาคุณแถมยังกลับมาที่นี่ทุกคืนเพื่อดูสถานการณ์ช่างเป็นความรักที่ลึกซึ้งจริงๆใช่คนึงนิดรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เธอวางแผนที่จะจับคู่ลูกชายกับยานีความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็ละเอียดอ่อนมากขึ้นแต่เขากลับเสนอตัวอยู่ต่อโดยไม่คาดคิด แล้วทำไมเธอถึงยังยืนอยู่อีกไปจัดการให้เขาสักคนึงนิดมีความสุขมากถามเขาว่าต้องการห้องไหนให้เขาเลือกเองเลยต้องเตรียมอะไรอีกก็ไปบอกพ่อบ้าน10 วันถือว่านานอยู่อย่าให้เขาต้องลำบากเด็ดขาด โอเคฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยค่ะ นอกประตูชั้นบนพิมพลยืนอยู่หน้าห้องนอนที่มีป้ายแขวนว่าห้องนอนรมิตา ถัดจากนั้นเป็นห้องนอนของกริน ดังนั้นเขาจึงชี้ไปที่ห้องนอนของกรินและพูดกับผ้าไหมอย่างใจเย็นว่าฉันต้องการพักห้องนี้ ผ้าไหมเตือนอย่างใจดีคุณพีมนี่เป็นห้องของหมอกรินคุณพักห้องข้างๆเขาก็ได้ค่ะ ฉันบอกว่าฉันต้องการห้องของเขาพิมพลพูดอย่างใจเย็นเธอไม่เข้าใจเหรอพลังยับยั้งนั้นไม่อาจเพิกเฉยได้ โอเคค่ะผ้าไหมงุนงงเธอได้แต่ทำตามคำสั่งฉันจะหาคนมาเปลี่ยนให้คุณทันที สักพักพ่อบ้านก็เคาะประตูเข้ามาในห้องวิจัยยา เธอมาหากรินและกล่าวขอโทษหมอกรินคุณพีมอยากพักห้องของคุณดังนั้นผมต้องย้ายของของคุณไปที่ห้องถัดไปขอโทษจริงๆครับผมสัญญาว่าจะจัดห้องให้เหมือนเดิมกรินไม่สนใจเขาตะลึงครู่หนึ่งโอเคไม่มีปัญหาเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำยังไงซะที่นี่คือบ้านของเขา งั้นผมจะไปย้ายเดี๋ยวนี้ครับพ่อบ้านยิ้มรมิตากลับรู้สึกนี่มันไร้เดียงสามากเป็นเด็ก3 ขวบหรือไงกัน ที่ชั้นล่างคนึงนิดพูดกับผ้าไหมว่าขอแค่นภาลัยไม่มาที่นี่ถือว่าเป็น10 วันที่สมบูรณ์แบบมากฉันไม่ได้อยู่กับลูกชายมานานถือว่านี่เป็นการเพิ่มความสัมพันธ์กับเขาก็แล้วกัน ที่ชั้นบนคนใช้กำลังเตรียมห้องว่างให้กับพิมพล แชมป์และขวัญข้าวกำลังนอนหมอบอยู่ที่ประตูห้องนอนโดยเปิดประตูเป็นช่องว่างเล็กๆเพื่อเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก โพทำตัวเด็กจังเลย พ่อคนขี้หึง ประตูถูกปิดเบาๆแชมป์พูดกับขวัญข้าวว่านี่แสดงให้เห็นว่าพ่อรักแม่นะ แล้วพี่คิดว่าแม่จะรักพ่อเมื่อไรเหรอ พ่อมีเสน่ห์จะตายสามารถดึงดูดใจผู้หญิงหลายพันคนบางทีแม่อาจหลงรักเขามานานแล้วสรุปว่าทั้งสองคนจะมีความสุขในอนาคตอย่างแน่นอนพวกเขาเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก ในฐานะเภสัชชื่อดังของแม่ก็เข้ากับพ่อได้ดีนะรอให้แม่รักษาคุณยายให้หายดีก่อนคุณยายจะต้องชอบเธอแน่นอน ใน TM Group อาคารสูงตระหง่านในท้องฟ้า ห้องทำงานของประธานฤทธิ์ตกใจมากเมื่อได้ยินเนื้อหาทางโทรศัพท์ อะไรนะคุณจะไปทำงานที่รีพันเบ10 วันงั้นเหรอครับฤทธิ์รีบพลิกดูตารางของเขาช่วงนี้มีประชุมสำคัญต้องออกไปข้างนอกนะครับ เลื่อนไปให้หมด ฤทธิ์คร่ำครวญในใจคุณพีมเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ที่ประตูยานีที่ถือเอกสารหยุดชะงักเพราะคำพูดของฤทธิ์ทำให้หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ บทที่139ติดเหมือนพลาสเตอร์หนังสุนัข ไม่รู้ว่าพิมพลพูดอะไรที่ปลายสายฤทธิ์ถอนหายใจเบาๆครับผมจะเลื่อนออกไปก่อนคุณแน่ใจนะครับว่าจะไม่กลับมาเลย10วัน แน่ใจ ฤทธิ์ปวดหัวแผนการทำงาน10วันจะต้องเลื่อนออกไปหมด หลังจากนั้นไม่นานยานีได้ยินฤทธิ์พูดต่อว่าถ้าอย่างนั้นผมจะวิดีโอคอลรายงานทุกคืนนะครับ ยานีสงสัยไม่มาทำงาน10วันงั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นกับเขากันนะ หลังโทรเสร็จเธอก็ก้าวเข้ามาผู้ช่วยฤทธิ์คุณพีมเป็นอะไรเหรอคะ ฤทธิ์เหลือบมองเธอคุณยานีจากนั้นเขาก็จัดระเบียบข้อมูลในหน้าจอต่อไปเขาจะไม่มาทำงาน10วันนะครับ เขาป่วยหรือเปล่าหญิงสาวถามเขาอยู่ที่ไหนเหรอคะ ฤทธิ์หยุดการเคลื่อนไหวคุณพีมอยู่ที่รีพาเบเขาจะอยู่ที่นั่นเป็นเวลา10วันและทำงานที่นั่นครับ รีพันเบ เกิดอะไรขึ้นกับป้านิด ยานีกังวลเล็กน้อยแต่เธอไม่ได้ถามอะไรมากเพราะวรสเองก็คงไม่รู้เช่นกัน เธอยื่นเอกสารให้ฤทธิ์เดคิสที่เรากำลังจะร่วมมือด้วยมีชื่อเสียงไม่ดีในวงการทำไมคุณพีมถึงยังเล่นกับโครงการนี้ล่ะติดหนี้น้ำใจกับฝั่งนั้นเหรอ ผมไม่รู้ว่าคุณพีมคิดยังไงแต่เขาประเมินทุกแง่มุมแล้วและคิดว่าไม่เป็นไรนะครับฤทธิ์กล่าวต่อเขาเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ผมไม่มีความคิดเห็นอื่นครับ แต่ผลการสำรวจของฉันมันไม่ดีนัก ฤทธิ์กล่าวคุณควรเชื่อวิสัยทัศน์ของคุณพีมนะครับ แต่ยานียิ้มเมื่อพิจารณาจากมุมมองของเขาในการเลือกภรรยาเธอก็ไม่กล้าเยินยอที่เขาเลือกจะแต่งงานกับหญิงสาวชาวบ้าน เธอไม่พูดอะไรอีกและหันหลังเดินจากไป ย้อนกลับไปในห้องทำงานยานีคิดอย่างรอบคอบและเริ่มคาดเดาเกิดอะไรขึ้นในรีพันเบกันแน่ ความสัมพันธ์ระหว่างพิมพลกับป้านิดตึงเครียดเพราะตัวเธอแล้วเขาจะอยู่ที่รีพันเบ10วันได้ยังไง แถมช่วงนี้พิมพลดูสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรือว่าป้านิดป่วยหนักขึ้น หรือเขาทะเลาะกับนภาลัยไม่ต้องการที่จะเห็นหน้าเธอ1 ชั่วโมงต่อมาที่รีพันเบ รถคันหนึ่งหยุดฤทธิ์ลงมาพร้อมกับนำคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สำนักงานมาด้วย ในห้องวิจัยยาชั้นบนมีคนเอาโต๊ะและเก้าอี้เข้ามาทำให้กรินและรมิตาตกตะลึง นี่พวกคุณ ก่อนที่จะตอบคำถามของเธอพิมพลเดินตามเข้ามาเขาเอามือล้วงกระเป๋าและกระแอมเบาๆเอื้อมมือไปลูบที่มุมปากและบอกหมอสองคนที่อยู่ไม่ไกลออกไปว่าผมจะอยู่ที่นี่ดูแลงานตั้งแต่วันนี้และอยู่กับพวกคุณตลอด24 ชั่วโมง รมิตามองเขาอย่างสงบผ่านไปครู่หนึ่งเธอก็หันหลังกลับไปศึกษายาต่อเธอไม่นึกเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้กรินคิดในใจเห็นเห็นกันอยู่กับคุณพีมแต่งงานกับเธอแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ใจเธอไปงั้นเหรอ ทำไมถึงมีเรื่องตามจีบกันแบบนี้อยู่ล่ะ และในด้านของนภาลัยเองกำลังคิดว่าเขาชอบเธออยู่ใช่หรือไม่ เห็นได้ชัดว่าเขาใส่ใจว่าเรื่องที่เธออยู่กับกรินมากใบหน้าเล็กภายใต้หน้ากากสีดำอดไม่ได้ที่จะยิ้มเล็กน้อยนภาลัยยิ่งเชื่อมั่นมากขึ้นที่จะรักษาแม่ของเขาให้หายดี เพราะเธอก็รักเขาเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นานฤทธิ์ก็จากไปรถยนต์อีกคันจอดอยู่ที่ลานชั้นล่าง ประตูรถแท็กซี่เปิดออกยานีลงจากรถพร้อมกับเอกสารเธอเดินด้วยรองเท้าส้นสูงท่ามกลางแสงแดดจ้าเธอปิดประตูแล้วเดินไปที่ท้ายรถเพื่อหยิบของขวัญที่เลือกสรรมาเป็นพิเศษ ก่อนจะเดินไปที่ห้องนั่งเล่น คุณนายคะคุณยานีมาค่ะมีคนเข้ามารายงานในห้องนั่งเล่น รอยยิ้มบนใบหน้าของคนึงนิดปรากฏขึ้นเมื่อยานีเข้าไปในห้องนั่งเล่นราวกับเห็นแสงสว่าง สวมสูทมืออาชีพสีขาวสูงฉลาดและดูสง่างาม คุณป้ายานีก้าวเข้าไปด้วยรอยยิ้ม ยานีมาแล้วเหรอคนึงนิดเดินไปหาเธอเช่นกันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ต้องเอาของมาฝากทุกครั้งแบบนี้นะมามือเปล่าก็ได้นี่ไม่ใช่บ้านของคนอื่นสักหน่อย บทที่140คุณนายนิดผู้ปิดหูปิดตา หนูคิดว่ามันเหมาะกับคุณป้าค่ะช่วยให้คุณป้านอนหลับสบายหนูเลยซื้อมาให้ยานียื่นตะกร้าให้ผ้าไหมและสั่งว่าอย่าลืมชงให้คุณป้าดื่มคืนละ1 ซองนะ ค่ะคุณยานีผ้าไหมตอบอย่างสงบโดยไม่เงยหน้ามอง เธอคิดว่าคุณยานีเป็นบุคคลที่3คุณพีมและคุณนายนพามีความสุขแถมพวกเขายังมีลูกกันแล้วด้วย ทำไมเธอถึงยังมาขัดขวางถึงที่นี่ล่ะ จากนั้นยานีนั่งลงบนโซฟากับคนึงนิด ยานีอยู่ทานมื้อเที่ยงด้วยกันก่อนดีไหมเธอจับมือและพูดอย่างลึกลับพีมอยู่ที่นี่ด้วยนะ รอยยิ้มฉายขึ้นบนใบหน้าของเธอหนูรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ค่ะมีเอกสารที่ต้องให้เขาเซ็น เขาจะอยู่ที่นี่10 วันหญิงวัยกลางคนก็ดีใจมากเช่นกันนานมากแล้วเขาไม่ได้อยู่กับฉันแบบนี้ถ้าเธอว่างก็ควรจะมาที่นี่บ่อยๆนะเธอพูดอย่างมีความหมาย จากนั้นเธอก็ลืมตาขึ้นมองพ่อบ้านพ่อบ้านยานีจะอยู่ทานมื้อเที่ยงที่นี่ด้วยกันเอาเมนูมาให้เธอดูหน่อยสิ ครับผม ยานีรู้สึกตื่นเต้นในใจแต่เธอก็ยังทำตัวสุภาพมากจะรบกวนเกินไปไหมคะ ไม่แน่นอนไม่ช้าก็เร็วเราทุกคนจะเป็นครอบครัวเดียวกันคนึงนิดจับมือเธอและถามด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยเธอกับพีมไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแล้วเป็นโอกาสที่หายาก ดังนั้นเราควรจะมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันนะ แล้วนภาลัยอยู่ด้วยหรือเปล่า เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องยานีจึงถามขึ้นคุณป้านภาลัยไม่อยู่ที่นี่เหรอคะ เธอไม่ได้มาใบหน้าของคนึงนิดเปลี่ยนไปแม้แต่น้ำเสียงของเธอก็เย็นลงเล็กน้อยฉันบอกเธอไปว่าที่นี่ไม่ต้อนรับนภาลัยจะไม่เจอกับพิมพลในอีก10 วันเหรอ ยานีได้ยินและหัวใจของเธอก็หวานราวกับน้ำผึ้ง ทั้งสองคุยกันที่ชั้นล่างคนึงนิดเหลือบมองเอกสารในมือและพูดกับเธอว่าขึ้นไปหาพิมพ์สิเขาทำงานที่ชั้นบน ได้ค่ะเธอลุกขึ้นอย่างนุ่มนวลและโค้งคำนับอย่างสุภาพคุณป้างั้นหนูขึ้นไปก่อนนะคะ ไปสิคนึงนิดตั้งหน้าตั้งตารอที่พวกเขาจะได้พบและยิ่งคาดหวังให้พวกเขาคบกันสักที จู่ๆลูกชายของเธอก็อยากจะอยู่ที่นี่10 วันบางทีเขาอาจจะมีปัญหากับผู้หญิงคนนั้นนี่เป็นโอกาสที่ดี ทั้งลูกชายหลานๆและลูกสะใภ้ในอนาคตต่างก็อยู่ที่นี่แล้วทุกอย่างสมบูรณ์แบบคนึงนิดมองไปยังร่างที่เดินขึ้นไปชั้นบนรอยยิ้มที่หายไปนานปรากฏขึ้นที่มุมริมฝีปากของเธอเธอรู้สึกว่าอนาคตสดใสขึ้นมาทันที นี่สิถึงจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ในครัวเตรียมอาหารกลางวันสุดหรู พิมพลไม่จำเป็นต้องกินอาหารเขาขอให้ฤทธิ์นำเข็มฉีดยาและสารละลายอาหารเสริมในลิ้นชักห้องทำงานมาด้วย หลังจากขึ้นไปชั้นบนยานีก็เห็นห้องนอน3ห้องพร้อมป้ายชื่อรมิตาพิมพลกรินรมิตาคือใคร เธอไม่รู้ว่ากรินและอาจารย์ของเขากำลังค้นคว้าเรื่องยาอยู่ที่นี่เธอเดินผ่านประตูห้องนอนทั้ง3ห้องด้วยความสงสัยไปยังห้องวิจัยยาโดยที่ประตูเปิดอยู่ ยานีมองเข้าไปข้างใน เมื่อมองแวบหนึ่งเธอเห็นคนหนุ่มสาว2คนสวมชุดปลอดเชื้อและถุงมือกำลังเย่าหลอดเลือดในมืออย่างมืออาชีพมาก ยานีไม่ได้สังเกตนานเกินไปเพราะเธอเห็นอีกคนในนั้น ทำไมพิมพลถึงมาทำงานที่นี่ล่ะ เธอเคาะประตูแล้วทั้งสามก็มองเธอพร้อมกัน มุมริมฝีปากของยานียกขึ้นเล็กน้อยเธอหยิบกระเป๋าเอกสารและเดินไปทางพิมพลโดยมีแค่เขาคนเดียวในสายตาของเธอ สำหรับพิมพลดูเหมือนว่าเขาจะตกตะลึงใบหน้าของเขาสงบจนไม่อยากพูดอะไร ดวงตาของกรินจ้องไปที่ใบหน้าที่สวมหน้ากากของนภาลัยแต่ไม่เห็นการแสดงออกของเธออย่างชัดเจน เมื่อเห็นว่าเธอฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็วและทำงานต่อในมือของเธอ เธอกำลังฟุ้งซ่านโดยไม่รู้ตัว คุณพิมพ์คุณต้องตรวจสอบเอกสารนี้ค่ะยานียืนอยู่หน้าโต๊ะและยื่นเอกสารด้วยมือทั้งสอง นี่เป็นเหตุผลที่ถูกต้องที่จะมาพบเขา จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ